ทำนายดวงชะตาคนเกิดวันที่ แปด คนที่เกิดวันที่ แปด โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีพลังงานของอำนาจ ความสำเร็จ และความยุติธรรมครับ คุณเป็นเหมือนผู้บริหารที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์ และมีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆ ให้เป็นรูปธรรมและยิ่งใหญ่ได้ครับ ลักษณะนิสัยใจคอและพื้นดวงชะตาโดยรวม มีภาวะผู้นำและทะเยอทะยาน คุณมีความทะเยอทะยานสูง มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ และมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในระดับที่ยิ่งใหญ่ครับ เด็ดขาดและกล้าตัดสินใจ คุณเป็นความเด็ดขาด กล้าตัดสินใจ และไม่ลังเลที่จะลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง มักจะมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ยุติธรรมและยึดหลักการ คุณให้ความสำคัญกับความยุติธรรม ความถูกต้อง และความสมดุล มักจะปกป้องคนที่ถูกรังแก และยืนหยัดเพื่อความจริง มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คุณมองการไกล สามารถวางแผนเชิงกลยุทธ์ และมองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน อดทนและมุ่งมั่น คุณมีความอดทนสูง สามารถทำงานหนักและฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อ จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายครับ ชอบควบคุมและมีอำนาจ โดยธรรมชาติแล้วคุณอาจจะชอบที่จะควบคุมสถานการณ์หรือผู้คน และต้องการอำนาจในการตัดสินใจ ธรรมชาติของคนเกิดวันที่ แปด คือการสร้างความยิ่งใหญ่ คุณมีความสามารถในการสร้างสิ่งที่เป็นรูปธรรม มีผลกระทบ และนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ องค์กร หรือโครงการต่างๆ ครับ ดวงความรักสำหรับคนโสด คนโสดที่เกิดวันที่ แปด คุณมองหาความรักที่มั่นคง และสามารถเป็น partner ในชีวิตได้ครับ แนวโน้มความรัก คุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง มั่นคง และสามารถเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้ครับ คุณอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผยมากนัก แต่เมื่อรักแล้วจะจริงจังและทุ่มเทครับ ลักษณะเนื้อคู่ที่เหมาะสม คุณมักจะดึงดูดคนที่ชื่นชมในความเป็นผู้นำ ความมั่นคง และความสามารถในการจัดการของคุณ คู่ที่เข้ากับคุณได้ ดีมักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต และสามารถอยู่เคียงข้างคุณได้ในทุกสถานการณ์ครับ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ คุณมักจะสังเกตการณ์และพิจารณาอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจคบใคร แต่เมื่อคบแล้วจะให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความภักดีครับ ดวงโชคลาภ แนวโน้มโชคลาภของคุณมักจะมาจากการลงทุน การทำธุรกิจ หรือจากการใช้ความสามารถในการบริหารจัดการครับ ไม่ใช่โชคลาภแบบฟลุกๆ แต่เป็นโชคที่มาจากการลงมือทำอย่างจริงจัง และการตัดสินใจที่ชาญฉลาดครับ แหล่งที่มาของโชค อาจจะมาจากโอกาสทางธุรกิจขนาดใหญ่ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือจากการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ จนมีคนนำโอกาสดีๆมาให้ครับ ดวงการงาน